สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเกม Minecraft นะครับ โอ้ไม่ใช่ชื่อช่องแต่ว่าขอเรียกเป็นเกม Minecraft แล้วกันนะ วันนี้เราอยู่ในการรีวิว mod ที่ทุกคนนั้นอาจจะอยากได้ เพื่อนำไปเล่นใน map บางอย่าง ตามชื่อคลิปเลย แจก mod Five Nights at Freddy's Security Breach หรือว่า ไฟ F N A F F S D F B นะ นี่ นี่เป็น mod ของคุณอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้แต่ผมเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้แล้วกัน หลังเพราะผมได้ mod นี้มาจากคนบางคนครับ เขาแจกมาให้ผม และหลังจากนั้นผมก็มาเล่น และนี่ก็จะเป็น mod ภาคของ Security Breach ตัวละครทั้งหมดเลยนะครับ ในโอเคเราจะมารีวิวตัวแรกก่อนเลย โอเคมันเกิดอาจจะนี่ไงมาแล้วมาแล้วครับ นี่ตัวของเดี๋ยวผมขอปรับอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้เออ
Rolling down in the deep. When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
เพลงติดลิขสิทธิ์ นี่มันเพลงติดลิขสิทธิ์เฟรดดี้ มึงเอ็งทำบ้าอะไรเนี่ยนี่เพลงติดลิขสิทธิ์นะเว้ย เฮ้ย เป็นอะไรวะ
What are you doing? Why though?
อันนี้เป็นการ jump scare ถือว่าเป็นการ jump scare ในเวลาเดียวกันแล้วกัน ถ้าเราตีเขาเป็นอย่างนี้เขาจะพูดออกมาตามที่เราเห็น นี่เราจะมาดูกันนี่ทุกคนเห็นใช่ไหม ตัวของเฟรดดี้มีอาการผุพังอยู่เดี๋ยวผมจะเอาดาบเพชรมาตีเขาแล้วกัน มี damage แค่เจ็ด ผมไม่ค่อยชอบเฟรดดี้เลย เพราะมันแม่งร้องเพลงบอชิโนอะไรแบบนั้นเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นว่ามีการพังเนี่ย พังชิปชิปเลย มาดูเรื่องของเขากันบ้างเนี่ยเรื่องเขาจะอยู่แค่นี้นี่ เมื่อกี้เพลงติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมอย่าไปสนใจมาก ผมก็เสกเครื่องนี้มาก่อนเครื่องนี้ไว้สำหรับชาร์จพลังงานเฟรดดี้ ก็เลยนี่เรียบร้อยเรากำลังชาร์จพลังงานอยู่ เดี๋ยวดูสิเฟรดดี้ของเราก็จะกลับมาปึงปังสมบูรณ์เป๊ะๆเลย และตัวของเขานั้นโอ้ แล้วตัวของเขานั้นจะมีความสุขมากหลังจากนั้น เราก็จะออกมาจากของเขาแล้วแล้วเราก็ขอตีเขารัวๆเดี๋ยวผมจะขอเบาเสียงไปก่อน หรือไม่ผมก็เบาเสียงไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอฆ่าเฟรดดี้ก่อนแล้วกัน ตัวถัดไป ล็อกซี่ นี่โอเคอันนี้ตัวชื่อล็อกซี่ใช่ไหม เห็นจากว่าสเกลตี้บีบอกเลยว่าเราจะมาดู jump scare ของเขา เนี่ยจะเป็นประมาณนี้แต่อย่าเข้าไปใกล้เขามากเกินไปเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันใจนี่เดี๋ยวล็อกซี่จะ jump scare เรารัวๆเนี่ยมีการดมดมกลิ่นหาคนด้วย นี่คือตัวของล็อกซี่เนี่ยล็อกซี่เขาจะพูดคำนี้ เราเปิดเสียงให้ดูแล้วกันเขาจะพูดอะไรกันบ้าง เราจะตีเขาไปแล้วกันหนึ่งนัดสองนัดสามนัด นี่เขาพูดแล้วสามสี่นี่ไม่รู้อะ นี่เราเขาเริ่มมีรอยผุพังแล้วครับคุณผู้ชมดูนี่สิ ถ้ามีการอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกไว้ให้ด้วยนะครับ โอเคตายซะ ซึ่งเราจะมาดูการผุพังอะตอนนี้ตรงแขนของเขาเริ่มมีรอยต่างดำขึ้นมาแล้ว และตอนนี้ตรงหัวของเขาก็มีความดำๆเหม็นหมิ่นขึ้นมาแล้วตอนนี้ตัว หัวของล็อกซี่ดำแล้วเออ เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูก่อนกับจะโอเคตอนนี้เราถึงที่ล็อกซี่ กำลังจะตายแล้วล่ะนี่คือสภาพของล็อกซี่หลังจากนี้ จับตาจับหูจับจมูกของทุกคนให้ดีนะเลือดตัวของล็อกซี่เนี่ยเลือดเยอะมากต้องใช้ดาบเลมอนติ๊ก เนี่ยสภาพล็อกซี่ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ส่วนผมของเธอเนี่ยยังคงสวยสง่างามเหมือนเดิมอย่างที่เธอเคยพูดไว้ นี่คือร่างพิเศษของเธอคือล็อกซี่ที่ตาบอดไปแล้ว <coughs> ถ้าบอกว่ามันจะเป็นเหมือนในเกมไหมที่แบบเธอจะวิ่งมาใส่เราแล้วก็กระโดดใส่ ก็เป็นนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกัน ว่าเธอโหดมากพอถึงเธอถึงร่างนี้นะ บอกเลยว่าเธอนี่ โอ้สลัด สลัดผัดเลยนั่นเนี่ยมาแล้วมาแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เธอมาไหมนี่ไงเธอเธอเธอมาแล้วเธอมาแล้ว นี่นี่เธอจะเป็นประมาณนี้แต่เธอนั้นจะกากมาในเกมนี้ โอเคถึงโมโนบอกว่าเธอจะวิ่งช้ามาเธอตามเราไม่ทันเลยเดี๋ยวไอ้ผู้สลาพวกนี้โคตรน่ารำคาญเลยชิบหาย ชิวอุ้ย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 นี่คือสู่วิธีในการรอดจากล็อกซี่นะครับท่านผู้ชมคือการที่เรากระโดดออกมาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นอุ้ยอุ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยไอ้สัตว์วิ่งโคตรเร็วนี่นี่นี่เป็นสูตรของเราอะ อุ้ยล็อกซี่ไอ้เว้ยไอ้ไอ้กระเทยนะกะลีไอ้กระ ไอ้กะรี กะรีมันก็จุดฉัน อี โอ้โห ผมขอบอกเลยว่าล็อกซี่โหดมาก เวลาเธอพุ่งเข้าใส่อะผมผมบอกถ้าเธอพุ่งเข้าใส่ให้เรากดกระโดดนะเพื่อหนีจากเธอแต่ไม่เหมือนแต่ในเกมมันไม่มี ในเกมคือตายแล้วตายเลย เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราขอฆ่าล็อกซี่ก่อน ซึ่งตัวล็อกซี่เป็นตัวที่น่ารำคาญมากตอนนี้อืมผม ชอบร่างนี้ที่สุดแล้วตัวของล็อกซี่แต่ผมอยาก อัปเดตต่อไปผมรู้ข่าวสารมานิดหน่อยว่าจะมีตัวซันกับมูนมา ซันดรอปและมูนดรอปแล้วก็จะมีตัวของมอนตี้มาด้วยส่วนในอนาคตนี่เป็นแค่ เวอร์ชันทดลองเฉยๆนะบอกแค่พูดแค่นี้ ลองตัวถัดไป ดูที่ท่านผู้ชมบางคนอาจจะชอบชีก้าตัวที่โผล่มาตั้งแต่ภาคเก่าจนถึงภาคปัจจุบันล็อกซี่ไม่ได้โผล่ล็อกซี่เป็นตัวใหม่ ใหม่แต่ว่ามันก็คือล็อกซี่แหละ เนี่ยเห็นไหมเธอจะพูดคำ อะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ที่เธอจะพูด เราเปิดเสียงเพิ่มไว้ก่อน มันจะมีแอนิเมชันที่เธอกินขยะด้วย เนี่ยเขาชื่อเขาพูดว่าเกกะลี่หรือว่าเกงกะหรี่ด็อกเตอร์เกงกะหรี่อะ ผมเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยืดยาวมากเกินไปก็จะมีการรีวิวประมาณนี้ก่อน เนี่ยเธอยังพูดอะเธอค่ะเขาจะให้ดูแอนิเมชันของเธอที่กินขยะ ถ้าใครมีเวลาที่รอเหมือนกับผมนะ เธอคุณจะเห็น เหมือนกับพี่อ๋อเขามีอยู่แล้วนะ แป๊บนึงนะเออคิดก่อนอ๋อคนคนที่เคยผมบอกไปต้องต้อง ข้างต้นที่เขานี่เขาเป็นคนสร้างมอนนะเขามีแอนิเมชันในการกินขยะด้วยผมเห็นเป็นแอนิเมชันของตัวชิก้าผมเห็นแล้ว นี่ก็เป็นมีนะแต่ว่ามันยังไม่โผล่มาไงก็ ก็แค่หนัก มาเดี๋ยวเรามาดูการผุพังของเขาบ้าง นี่ตอนนี้เธอมีรอยดำแล้วตามสุขของในเกมเลย หลังจากนั้นในดำขึ้นดำเมียไปดิดำ นี่ หลังจากนี้เรามาดู jump scare เธอบ้าง โหน่ากลัวดีนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยออกไปออกไปอีกกระ กระ ถ้ามีคำหยาบคายอะไรหรือว่าเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ โอเคตัวของชิก้าจะมีประมาณนี้นะครับ เธอปากจะหายไปแต่มันไม่มีการ drop ปากให้เราไง drop อะไรพวกนี้ อุ้ยเมื่อกี้คือความผู้ชมเห็นไหมหัวถูกหมุนสามร้อยหกสิบองศาซาเซลเซียนสิ่งที่ไม่รู้ว่าทำจากได้ไงหุ่นยนต์ทั่วไปคงทำไม่ได้หรอก แม่งพังขนาดนี้ยังยังอยู่รอดได้ด้วยนะ ไม่เหมือนหุ่นในภาคแรกๆนะเนี่ยโดนเผาแล้วต้องตายเนี่ย ทุกตัวแม่งโดนเผาแล้วตายยกเว้นสปริงแทร็ปนะ ขอไม่ spoil แล้วไงว่าสปริงแทร็ปจะมาภาคนี้ไหมเพราะทุกคนก็ไหนนะมันมัน มันมันมันชุดกรี โอเค ตัวถัดไปวันนี้ตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบ นี่คือ jump scare เธอนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำสาธิตอะไรให้ท่านผู้ชมดู เธอความมีเธอมีความสามารถหนึ่งอย่างก็คือ ก่อนที่เรานั้นเจอพบเจอกับเธอเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยเธอจะพูดคำอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆของเธอเนี่ยมันจะทำให้เรามึนหัวมากๆซึ่งส่วนใหญ่อุ้ย อีกทีอีกลีเธอจะไม่ใครใครมึนหัวขอ แต่เพราะตัวของเธอเนี่ยอันตรายมากถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเธอนะแต่ความจริงถ้าเธอ วิ่งแล้วก็ดีนะเว้ย แต่เธอไม่วิ่งไล่ไงเราก็เลยถือว่าเราโชคดีไปแล้วกัน มาเลยอี นางนาง กระต่ายฤาษียา ถ้าใครมึนหัวก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนี่ยเธอจะวิ่งไล่เรา โอเคผมขอโทษแล้วกันนะโอ้ไม่โอ้ no เออกูมึนหัวกูง่วงเลย ตอนนี้แทบจะอ้วกแตกเลยครับท่านผู้ชมถ้าใครเกิดจะถ้าใครเกิดอ้วกแตกขึ้นมาก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจติดตัวแต่ก็แต่ถ้าใครก็สามารถกดข้ามไปได้เลยนะครับตรงจุดนี้โอเคแป๊บนึงนะ โอเคเหมือนว่าเราจะหลุดจากเกมนะ แล้วเราจะหลุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรารอ part สองต่อ โอเคขอโทษนะครับ ผมทำได้แค่นี้แหละท่านผู้ชม อืม part สองจะเป็น part ของ อะไรดีล่ะ part ของอุปกรณ์แล้วกัน เพิ่มมันจะสั้นหน่อย